ก็สวัสดีนะครับสำหรับ แฟน MJ Thailand ทุกท่าน ผม Champ Thailand นะครับ ผู้ดูแลเจ้าของเพจแฟนแท้ไมเคิลแจ็คสัน วันนี้ก็ส่งท้าย ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของไมเคิลของเรา ผมจึงอยากจะ แนะนำแล้วก็เปิดบ้านนิดนึงสำหรับ ใครที่ ชอบและคิดว่าผมมีสินค้าหรือมีของสะสมแค่เยอะแค่ไหนของไมเคิลเรามาดูกันนะครับ โอเคเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ เริ่มจาก วิดีโอนะครับ แผ่นวิดีโออันนี้ก็ เป็นแผ่นที่ผมเก็บมาตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ บางอันก็อยู่ในยุคที่ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มอยากจะสะสมเพราะว่าพอจะมีรายได้บ้าง ก็จะมีทั้ง ม้วนวิดีโอนะครับ แล้วก็เทปอาเทป Moonwalker เทปนี้นะเป็นเทปแรกนะครับที่คุณพ่อ แนะนำให้ผมดู แล้วผมก็หลงมัน แล้วก็จะมี Michael Live in Japan นะฮะชุดแบบซึ่งผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น อ่าเป็น puzzle นะครับ อันนี้จะเป็น คาเมล่าอ่าเป็นเขาเรียกว่า calendar ปีสองพันสิบสามอันนี้ผมก็ชอบ มีโอกาสได้แกะ แล้วก็ผมจะมีเซตที่เป็น <coughs> เซตเกมนะครับของ Mega Drive แล้วก็ เกม V เครื่อง V ดี เอส พี เอส พี Xbox แล้วก็ PlayStation สาม นะครับ แล้วก็มาถึงสินค้ามาถึงของสะสมชิ้นนี้ อ่าจะเป็น นี่นะครับลูกเล่น นะ จะมีเพลงให้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างจะน่ารักดีนะ ก็ไปเจอหายากอยู่ มาถึงของสะสมต่อไปก็จะเป็นหนังสือนะครับ ในโซนหนังสือเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย อาจจะอาจจะ เฉพาะหนังสือนี้ก็เห็นได้ว่ามัน ผมก็ไม่รู้จะไล่ยังไงนะฮะ ก็เอาเป็นว่าหนังสือที่สะสมเล่มแรกก็จะเป็น Star Pick นะครับ อันนี้ นี่ Star Pick นะครับ ออกัสด้วย ผลิตเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะฮะ นี่ฮะมีความเก่าอยู่ ก็เป็นรูปหน้าปกไมเคิลข้างในก็จะมี เป็น documentary ของไมเคิลนิดหน่อยนะฮะเล่มนี้ เป็นเล่มแรกที่ผมสะสม แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นเล่มนี้นะครับที่ไมเคิลมาเล่นที่เมืองไทยนะครับตอนเอ่อเล่นที่เมืองทองธานีถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เล่มนี้ก็ค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ไมเคิล รุ่นพี่ตัวอาจจะรู้จัก <laughs> รุ่นเดียวรุ่นรุ่นเราเนี่ยแหละนะฮะคุณวิลาสินีก็อาจจะรู้จัก แล้วก็จะมีที่เป็นภาคภาษาญี่ปุ่นนะฮะเล่มนี้ก็หายาก โอเค ก็ลองกวาดกวาดตาดูนะครับไปเรื่อยๆส่วน ส่วนแผ่นอัลบั้มที่อยากจะแนะนำเล่มนี้นะฮะ เล่มเนี้ยผมว่าแฟนพันธุ์แท้หลายๆคนน่ะที่ทุนทรัพย์น้อยหรืออยากจะสะสมเนี่ย ก็อยากจะให้แนะนำเลยนะฮะ เขียนว่า Michael Jackson A Tribute to the King of Pop ก็ในนี้ ข้อมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะมีทั้งตั๋วจดหมายแล้วก็ ticket เห็นไหมฮะ มีโปสการ์ดให้ซ่อนซ่อนอยู่เป็น pop-up เล่นๆ เล็กๆ ทุกๆหน้ามันจะมี pop-up แล้วก็การดีไซน์เขาไม่ไม่ไม่เหมือนใครนะฮะ ราคาไม่แพงเล่มนี้ เห็นไหมฮะ บัตร แม้กระทั่งบัตรบัตร Jackson Five รูปรูปแบบตั๋ว แต่ก่อนเป็นยังไงนี่ เห็นไหมฮะ Jackson Five อืม โอเค ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ส่วนไล่มาต่อมาก็จะเป็น แผ่นแผ่นเสียงพวกไวนิล ไวนิลเนี่ยผมก็มี พอสมควรแต่ไม่เยอะ ก็หายากอยู่ รักทุกทุกชุดนะครับ ที่รักที่สุดก็เห็นจะเป็นชุด เอ่อชุดนี้นะครับ History เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันยังซีลอยู่เลยไม่ได้แกะ ผมมีแกะมาแล้วแหละ แกะมาดูว่ามันครบไหม อาจจะกลัวเป็นกล่องเปล่านะครับ ก็ชุดนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ เป็นชุดที่ผมชอบชุดชุดชุดหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ State of Shock นะครับ อันแดงๆนะฮะ อันนี้ฮะ State of Shock แล้วก็ที่ชอบจริงๆ สุดๆ ก็มีนี่ เอ่อ Man the Mirror นะครับ เป็นซิงเกิลโอเค ก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น แผ่นแผ่นแผ่นมินินะครับ ไล่มาแล้วก็ไล่มาเป็น ซี ดี นะครับ พวกแผ่น ซี ดี เนี่ยก็ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ นี่นะครับ ซี ดี ซี ดี ผมไม่ต้องอธิบายแล้วกันนะ เพราะมันเยอะ โอเค แล้วก็มาจบสุดท้ายนะครับ ที่ เอ่อเป็น เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ หายากมาก ยอมรับใช้ไฟของบ้านเขานะครับ ใช้ไฟบ้านเราไม่ได้ ต้องซื้อตัวแปลงไฟ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่โน้ตแพดนะครับ อันนี้ น้องน้องรักนะครับ ซื้อให้นะครับตัวนี้จากจีน แล้วก็ แผ่นรองเมาส์ เพจที่เป็นแผ่นแผ่นเหล็ก The One แล้วก็ เอ่อ ไล่มาที่ ตัวนี้จะเป็น History นะครับ แล้วก็เป็น โมเดลที่ทางเพื่อนที่ออฟฟิศเนี่ย ได้จัดหาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล แล้วก็โมเดล แล้วก็ ลงมาก็จะเป็น เทปคาสเซ็ต ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้จะจัดยังไงแล้วครับเพราะมันเยอะ ผมไม่มีเวลาจะจะเรียงฮะ ตอนนี้ก็เต็มห้องละ เอ่อ ก็จะมี เนี่ยฮะ เป็นที่คั่นหนังสือ เป็น เอ่อ ตัวนี้จะเป็น limited edition นิดนึง มีคนจ้างเขาทำนะฮะ น้องที่ออฟฟิศผม แล้วก็ ถุงมือ ตุ๊กตา ตุ๊กตา อันนี้เป็น หูฟังนะฮะ แล้วก็ นี่ อันนี้โมเดล Figma MJ หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ อันนี้มีตัวนี้หลงอยู่มาตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็แผ่นเสียง อ่า แผ่นซีดีข้างหลังนะครับ ตัวนี้ ร่ม แล้วก็ที่ไฟแช็กนะครับ ก็ หน้ากาก แล้วก็ของนิดหน่อย แล้วก็พิกเซล ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากไมเคิล เราจะรักคุณตลอดไป